เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับในวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับผมที่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะครับมันก็อยู่ใน Special Banner แล้วก็ Selection Banner เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ The Smith นั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือลุงหนวดคนนี้นะครับโอเคนะฮะ The Smith นะครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นร่าง shiny นะมันก็เลยเป็นร่างนี้นะครับทุกคนนี่เป็นออนใน LOL นะคือตัวละครนี้นะครับผมทำ3ดาวเลยผมอวยมากนะครับมันเป็น support ทุกคนดูจะเห็นได้ว่า damage จะอยู่ประมาณ5นะครับระยะเวลาอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ10แล้วก็ระยะคือ 0.1 นะครับแล้วก็มี skill ด้วยนะครับซึ่งตัวละครมี passive ดังนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมีธาตุเป็นไฟนะครับก็คือเอาไปวางแล้ว buff ธาตุไฟได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะอันนี้ shiny นะ on LL นะครับอุ่นๆโป้งนะฮะใครเคยเล่น L ก็น่าจะรู้นะครับตัวละครนี้แน่นอนว่าวิธีการ EVO มันจะคล้ายๆตัว ปกติทั่วไปใน Berserk เลยนะครับทุกคนก็คือให้เราเข้าไปที่ ห้องนี้นะครับแล้วเราก็ไป Legend Stage นะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะมีทั่งนะครับอันแรกเลยนะฮะนี่อันแรกเป็นทั่งแต่ว่าถ้าเล่นก็คืออัน4นะครับผมแนะนำเป็นอัน4คือดีมากนะครับไอ Extreme นะมันค่อนข้างที่จะ over นะครับมันได้เยอะมากเลยนะครับทุกคนโอเคคราวนี้ตัวละครนี้นั้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับทุกคนคือเอาจริงแล้วอ่ะสุ่มมาปุ๊บเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นี่ด้วยนะทำเวลทำดาวหรือใส่นิสัยนะครับทุกคนแค่นี้ก็คือพอแล้วนะครับทุกคนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับผมจะขออนุญาตไปที่ Sandbox Mode ไปดูกันเลยโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวละครสักตัวหนึ่งออกมานะครับทุกคนก็คือเอาเป็นซงจินอูก็ได้นะครับซงจินอูนะเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาเยอะๆนะครับตัวละครนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนผมจะต้องวางนะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าวางไว้ในระยะมันจะดีกว่านะครับในระยะตัวธาตุเดียวกันนะเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟนะครับมันก็จะ buff damage 1%ด้วยก็อย่างน้อย 1% แล้วเนาะผมก็จะวางตรงนี้ครับทุกคนแล้วตัวของเขานะครับก็ทำการเก็บตัวของ silver นะครับเป็นแร่ไว้นะครับทุกครั้งที่เราจัดการมอนนะครับทุกคนตรงนี้นะผมขออนุญาตปิดตรงนี้แล้วกันเขาก็จะตีเหล็กไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับตีไปเรื่อยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับตีไป นี่นะ ตีไปเรื่อยๆนะครับนี่จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์เป็น support นะครับทุกคนทุกคนจะเห็นแร่ด้านบนนะครับทุกคนตรงนี้นะอัพตันนะครับผมก็จะได้เป็น Master Work นะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราอัพตันเนี่ยนะครับมันจะมีตัวของ Forge นะครับซึ่ง Forge นี้เวลากดเข้าไปนะครับเราจะใช้ 5นะครับทุกคนคือตอนแรกเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตัวแร่เนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอยู่ที่ passive นะครับทุกคน passive ที่1นะครับทุกครั้งนะครับผมที่มีการสังหาร take down นะครับเราจะได้แร่1ก้อนนะครับทุกคนเป็น stack แร่นะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับสามารถเปิด shop แล้วก็สร้างอาวุธเนี่ยให้กับเพื่อนๆในทีมได้นะครับทุกคนก็คือเรียกได้ว่าเป็นของดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราเปิด shop นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะสร้างอาวุธอะไรให้ unit ฝั่งเรา1อันนะครับทุกคนโดยถ้าสมมติว่ามีอันนั้นอยู่แล้วนะครับก็จะถูก วางทับไปด้วยนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราทำตัว iron มาปุ๊บแล้วเรา craft เป็น silver silver ก็จะไปแทน iron นะครับถ้าตัว unit ที่เป็น tower ของฝั่งเรามีอยู่แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือในส่วนของ passive ที่1นะครับต่อมาครับ passive ที่2ครับผมไปต่อเลย passive ที่2เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเข้าใจง่ายคือทุกครั้งนะครับที่เรา craft ตัว Silver Weapon นะครับ3ครั้งแล้วนะครับเราสามารถ craft Masterwork 1 ชิ้นได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคน Masterwork ก็คือหลังจากที่เราอัปเกรดขั้นที่2ไปแล้วนะครับจะมี Masterwork ตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งถ้าเรายังไม่อัปเกรดอะไรเลยนะครับผมขออนุญาต skip wave เลยนะให้ซงจินอูมันตีแล้วเก็บแร่มานะทุกคนโอเคถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับแล้วเราเข้าไปที่ shop นะครับหรือว่าใน forge เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัว iron นะครับทุกคนจะเป็น iron นะครับก็คือจะใช้แร่เหล็กนะครับในการตีแล้วเป็นอาวุธนะครับก็คือเป็นไอเทมเหล็กนั่นเองนะครับยังไม่เป็น silver นะครับตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับมันก็จะเพิ่ม damage ตามนี้เลยครับก็คือ 10% 10% 3% อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถ craft ได้โดยกดไปปุ๊บเราก็จะใช้ไปนะครับ5แร่นะครับมันก็จะหายไปนะครับ5แร่อะไรประมาณนี้เห็นป่าวว่า damage unit ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าผมเอาตัวของระยะนะครับ damage ของทรงก็จะลดไปนะครับและระยะก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือ Dagger นะครับก็คือตีไวขึ้นนะครับผมระยะก็ลดประมาณนี้นะฮะไม่สามารถใส่ทับกันได้นะครับอันนี้ผมพยายามใส่ทับนะแต่มันก็ทับไม่ได้ unit tower ฝั่งเรานะครับจะถือไอเทมได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนหลังจากที่เราอัพตันนะครับก็จะเปลี่ยนจากตัว forge นะที่เป็น iron นะครับเป็น silver นะครับตัว silver นะครับก็จะใช้ตัวของแร่เยอะขึ้นนะครับก็คือ 80 เลยนะครับทุกคนผมก็จะลอง 80 นะครับใส่กับโซจิดูนะครับก็นี่ครับเพิ่มไป damage นะครับรัวๆเลยนะครับนี่เป็น 25% นะครับต่อมาถ้าผมเอาเป็น ระยะล่ะนะครับผมมาเป็นระยะปุ๊บทรงเห็นปะ damage ที่ถือเมื่อกี้ 25% ก็จะหายไปและระยะก็จะไกลขึ้นนะครับสุดท้ายเลยก็คือจะเป็น Silver Dagger นะครับก็คือตีไวขึ้นนะครับระยะที่ได้เมื่อกี้ไปก็จะถูกหายไปเพราะว่าเราถือมีด Dagger นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า1 Unit Tower ถือไอเทมได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนครับและเมื่อกี้นะครับผม craft ตัวของ Silver Weapon ไปแล้วนะครับทั้งหมด 3 ชิ้นใช่ไหมซึ่งหลังจากนี้นะครับเราสามารถได้ Master Work ฟรี 1 ชิ้นนะครับทุกคนแล้วก็เอาเลยกดเลย Master Work นะครับ1ชิ้นนะครับก็เอาเป็นอะไรดีก็ Master Work จะมีอะไรบ้างครับอันแรกเลยครับ Dragon Slayer เนี่ยจะเพิ่ม damage 40% นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage dot 20% นะครับต่อมาครับผม Salamander นะครับ Salamander Dagger เนี่ยก็คือระยะนะครับจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับต่อมาคือตัวที่ damage เผาไหม้เนี่ยแรงขึ้น 20% ครับแล้วก็จะเป็น Dragon Great Shield นะครับก็คือจะทำให้เพื่อนเรานะครับไม่รับสถานะผิดปกตินะครับแล้วก็ตัว Berserker Armor นะครับจะทำให้ฝั่งเราไม่รับสถานะ debuff นะครับแล้วก็ Sword and Actuation นะครับผมก็จะเป็นตัวของตีไวขึ้น 10% แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับทุกคนแล้วก็จะวนกลับมานะครับตอนนี้เราสามารถได้ฟรี 1 อันนะครับเพราะว่าเรา craft เมื่อกี้ไป Silver ไป 3 อันนะครับเดี๋ยวเราจะถือตัวของ อันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาเป็นอันนี้ตีไวขึ้น damage นะครับผมก็ใส่ไปโป้งนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้นะฮะก็ใช้ไปฟรีนะครับไม่เสียเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ craft เลยนะครับไม่ได้ craft เลยเนาะแล้วเราไปใส่เนี่ยนะครับมันก็จะใช้ตัวของอันนี้นะครับมันไม่ฟรีอ่ะต้องใช้อันนี้ก่อนนะครับเนี่ย818 82 83 24นะครับ24นะครับมันคุ้มมากนะครับได้ฟรีตั้งอันหนึ่งนะครับทุกคนแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวละครอื่นนะครับอย่างเช่นดันเต้มาแล้วกันนะครับ ดันเต้มาวางนะ ดันเต้อัพตัน นะครับแล้วผมก็ปิดไป แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาดันเต้นะครับใส่ตัวของ Master Work นะครับทุกคนอันนี้ผมจะ craft นะโดยใช้ตัวแรกนะครับตรงนี้ก็จะหายไปแต่เกิดอยากได้ฟรีก็อย่างที่บอกไป craft ให้ครบ3อันก่อนเนาะอันนี้ผมจะใช้เลยแล้วกันผมจะเอาเป็นตัวของตีไวนะครับตีไวนะผมจะใส่ให้กับดันเต้โป้ง โอเครู้สึกมันจะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับเพราะว่าตัวของ ซงจินอูเนี่ยได้ตัวของ Master Work Alteration ไปนะครับรู้สึกเหมือนว่าซงจินอูจะได้อันนี้ไปนะครับมันก็เลยแบบใส่ได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นมันจะต้องไปใส่อย่างอื่นแทนนะครับผมจะไปใส่ตัวของ อันนี้แล้วกัน dot แล้วกัน นี่ เรียบร้อยครับใส่ไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ damage ก็เพิ่มขึ้นนะครับ damage DoT ก็แรงขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วตัวละครนี้ไม่มี DoT นะครับทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าผมไปใส่ตัวอื่นล่ะมันจะเป็นยังไงคือมันใส่ซ้ำไม่ได้นะครับทุกคนก็คือ1ตัวต่อ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ1ตัวต่อ1ชิ้นถ้าสมมติว่าตัวของ ซงจินอูได้อันนี้ไปแล้ว เนี่ยซงจินอูใส่อันนี้ไปแล้วนะครับ ตัวละครอื่นจะไม่สามารถใส่ได้นะครับทุกคนก็คือต้องถอดซงจินอูก่อนนั่นเองนะครับจะใส่ได้แค่ตัวละชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นอะไรดี เผาแรงขึ้นนี่ดีกว่านี่ damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับแล้วก็เผาด้วยผมจะใส่ให้กับอิคานอร์เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ damage ก็เพิ่มขึ้นนะครับผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนผมยังงงอยู่แล้วผมลองเอาออกมาก่อน เดี๋ยวลองเอาออกมาให้มันออกมาผมจะ craft Masterwork นะครับใส่ไปเมื่อกี้รู้สึกว่าซงจินอูจะเปลี่ยนละ โอเคก็จริงๆแล้วอ่ะมันใส่ได้แค่ผมว่ามันใส่น่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าผมใส่ตัวของตีไวขึ้นแล้วกัน ตีไวปุ๊บแล้วผมไป craft Masterwork นะครับไป craft Masterwork อันนี้ปุ๊บ มันจะถือ1ตัวจะถือ item ได้ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับและนี่นะครับก็คือตัวละครที่ผมคิดว่าค่อนข้าง W สำหรับผมมากๆนะครับคือตัว Masterwork เนี่ยเป็นเหมือน buff เล็กๆอันหนึ่งที่ดีมากๆครับทุกคนแต่มันไม่เล็กอ่ะคือผมว่ามันค่อนข้างที่จะก็เวอร์อ่ะทุกคนก็เวอร์ก็เวอร์เดี๋ยวผมใส่ให้อย่างเช่นผมใส่ DoT อันเนี้ย อ่ะ DoT ให้กับตัวเนี้ยโอ้โหดูเอ็กคานอดูดิ ก็คือแบบ เผาแรงไปเลยครับทุกคน นะฮะนี่คือตัวละคร จะเรียกว่าออนไม่ได้ The Smith นะครับหรือว่าโกโดนะครับที่จากเรื่องกัตนะครับเป็นคนตีดาบให้กัตนะครับทุกคนเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแจ๋วนะเว้ยเนี่ยปอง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 ผมจะลองกด skill ดินี่ ไปยังเราไม่ได้โชว์เอ็ดคานอนี่เรา <laughs> มาดูนี่ไม่ใช่เหรอโอ้โหผมไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอได้มาเท่าไหร่พันกว่านะครับทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ครับผมว่าเป็น mechanic ที่ดูสนุกนะส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างสนุกเลยอ่ะมันใช้ได้เลยอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ